เก้ชุดซื้อทองเก้
ห้าเจ็ดแปดเม็ดเดียว
ตัวนี้เลยแม่นวะ
แม่น
ได้ทองทันทีห้าบาท
ได้ ห้าบาท
โอเค
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสายฝนเฮงๆนะครับผมครับเมื่อนี้ก็มาตามต่อของเจ๊นางของรัฐบาลไทยนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยของเจ๊นางนะครับเป็นสูตรโบราณนะครับผมสูตรที่ใส่มาประมาณยี่สิบปีแล้วพี่น้องครับก็มีเขาแน่รุดแน่นะครับผมแต่ว่าเขาในส่วนหลายนะครับผมครับวันนี้เราก็สิมาตามต่อของเจ๊นางนะครับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเจ๊นางก็กำลังคำนวณสดๆนะครับผมแต่ว่าเราก็ให้มาแล้วนะครับผมต่องวดเราชุดหนึ่งนะครับผมเป็นชุดสามตัวนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้เรามาเบิ่งโค้งสุดท้ายชุดเต็มนะครับผมว่าเจ๊นางเราจะได้ตัวใดนะครับผมรอจักหน่อยนะครับเจ๊แต่ว่ายังบ่หนีตัวเก่าบ่เจ๊
บ่
ยังบ่หนีตัวเก่าก็ยังให้ตัวเก่าอยู่ใจเดิมอยู่แม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้มีเขียนวิ่งให้เนาะเนาะวันนี้สำหรับผู้ใดมักแล่นเนาะเจ๊เอาเด็ดๆเลยนะเก็บมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี ถามหาครับขอรัฐบาลไทยเจ๊นางหน่อย เอฟ ซี เพิ่นว่าจริงๆผู้ใดเคยติดตามแล้วก็สิฮู้ก็สิเห็นนะครับว่าเจ๊นางเพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับผมค่อยๆเบิ่งไปเนาะ
มื้อนั้นปล่อยไปห้าเจ็ดแปดน่ะ
มื้อนั้นห้าเจ็ดแปดนะครับผมปล่อยไปเม็ดเดียวนะครับห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดนี่บ่จับคู่เจ๊
บ่ได้จับ
บ่ได้จับแต่ว่าให้ เอฟ ซี จับเอาเนาะ
เอฟ ซี จับเอาเองเลยไอ้นี่เด่นทั้งสอง
ผู้ใดมักมักแลนนี่เด่นทั้งสองตัวเจ๊
แม่นเด่นทั้ง
ไม่เอาเหนียวเลยนะ
ห้ากับเจ็ดเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งนะพี่น้อง ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วว่าเจ๊
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ
ครับสวัสดีเป็นทางการนะครับผมครับสำหรับแนวทางของเจ๊นางนะครับผม
๊ ของอหย่าง
รัฐ รัฐบาลไทยนะครับผ้ม
โอ ไก่มือไก่เว้นเข้ามาแล้วเนาะ
เอฟ ซี ถามมาหลายนะครับผม
ค่ะ เอา เจ๊ มีที่เด็ดอะไรให้เจ๊ฮอดสิฮอดมือสิฮอดมือรวยเดี๋ยวนี้เจ๊อีกสองมือ
อัน ที่บอกไว้ก็ยังคือเก่านั่นแหละบอกตัวเก่าแต่ว่า
โอ้ที่ที่ต้องงวดที่เจ๊ให้ไว้
แม่นให้ไว้สามตัวน่ะ
ตัวใดก็เจ๊เพิ่นอาจจะบ่เห็นเพราะมันโดนแล้ว
อ่า ห้าเจ็ดแปดที่ให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด้
โอ ที่ว่าให้คุ้ยเอานั่นบ่
แม่น
ก็ยังเด่นตัวนี้คือเก่าบ่เจ๊
เน้นคือเก่า
โอ้ ห้าเจ็ดแปดเป็นตัวเด่นนะ
แม่น
คุ้ยกันเอาห้าเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดแปดห้าไปจั่งซี้บ่
แม่นแต่อันนี้มื้อนี้บ่ได้ลงเจ็ดห้าห้าเจ็ดไว้
คือบ่เอาออกแน่เจ๊ดึงออกให้เพิ่นนะ ดึงดึงออกแน่เจ็ดห้า เจ็ดห้าดึงออกแน่ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเฮาบ่อันนั้นเด้เพิ่นบ่ดึงเด้แต่เฮาบ่ดึงดึงออกให้เพิ่นเลย เจ็ดห้าด้วย เพราะว่าดึงออกเบิดคุโตรถห้า ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดโอเคคือครบสูตร เน้นที่สุดละเจ๊
เน้นที่สุดก็คือ
สามคู่นะ
<coughs> ก็คือห้าแปดเม็ดเดียว
ห้าแปดนี่มักสุดๆแล้วมันบ่
แม่น เจ็ดแปดคือตัวรอง
อืม โอ้เจ็ดแปดคือตัวรอง
แม่น
ห้าแปดนี่คือตัวเน้นสุดๆเลย
แม่น
เจ็ดห้านี่บ่มักบ่เจ๊คือจั่งใด
เจ็ดห้านี่บ่มักปานใดเป็นตัวตัวรอง
แต่ว่าก็ดึงออกมาให้ซื่อๆตัวตัวกันก็แล้วกันเนาะ
แต่ว่าก็ให้เป็นตัวเอ่อรูดวิ่ง เป็นตัวกัน
เพราะมันก็อยู่ในสูตร
แต่มันไอ้จับคู่ให้ก็คือมันก็เป็นตัวรูดวิ่งอยู่นำกัน
อืมส่วนมากมันสิมาหยังนี่เจ๊มาบนมาล่าง
ตัวเด่น ส่วนมากมาได้เบิดเด้
บ่สูตรเนี่ยมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น ทั้งบนทั้งล่าง
โอ
แต่ห้าแปดน่ะมักมักข้างล่างเด้อ
้ มันมันเด่นบ่ห้าแปดห้าแปดเด่นล่าง
แม่น เด่นล่าง
อืม อันนี้คือเจจัดไว้แล้วนะคะ
แม่น
จัดไว้แล้วไม่รอช้า
สายรูดสายวิ่งห้ากับเจ็ดนี่เจ๊มักตัวใดเด่นๆเลยเหรอเจ๊
มักห้า
มักห้า
แม่น
ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีหา
แม่นซื้อหยังก็ได้ขอให้มีห้า
อืม
แต่ว่าเจ็ดนี่เป็นตัวรองเนาะ
เจ็ดเป็นตัวรอง
เน้นสุด
แต่ว่าในสูตรมันก็เด่นทั้งสองตัว
ๆครับมันเด่น
แต่ความมัก
โอ้อยู่ในสูตรนี่ เด่นทั้งสองตัวเลยบ่เจ๊
แม่นเด่นทั้งสองตัว
แต่ว่าคันผู้ใดมักตัวใดนี่จับไปใส่ก็ได้เลยแม่นบ่
ได้
ห้ากระเด่นเจ็ดกระเด่น
แม่น
แต่ว่าในส่วนตัวของเจนางนี่
มักห้า
มักหาได้อพี่น้องเนาะนะครับ ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะผู้ใดสิเอาหาไปใส่ตัวใดก็ได้ว่าแต่มีตัวมาใส่แล้วก็กับเจ็ดเอาไปใส่ตัวใดก็ได้ว่าแต่มาแต่ว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสองตัวนี้
แม่น
คันว่ามันเด่นใน
ต้องมีมาต้องมีมาสักตัว
ในตารางเนาะ
ต้องมีมาให้เห็นแต่เจนะคนมักล่างเลย
เนี่ย
มักล่าง
แม่น
มักลางติ
มักล่าง
ความฝันมีบ่เจงวะเนี่ย
อืม
ความฝันบ่มี
ความฝันว่ามีเอาแต่สูตรส่วนมากสิเข้าสูตรเนาะ
เข้าสูตรแล้วก็เน้นให้แล้วก็
อืม
แต่ว่าเน้นๆจับคู่ละเจ๊
จับคู่ก็คือห้าแปด
เน้นมักคักๆไหม
แม่นห้าแปดตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยติ
แม่น
อืม
มื้อนั้นสามตัวให้ไปห้าเจ็ดแปดเนาะ
แม่น
มื้อนั้นห้าเจ็ดแปดแต่ว่ามักห้าแปดตัวเดียวเน้นๆแม่นบ่
แม่น
ครับตัวรองตัวใดก็เจ๊
ตัวรองคือเจ็ดแปด
ตัวรองคือเจ็ดแปด
แต่งวดก่อนก็สามตัวมันก็อยู่ในสามตัวนะให้วิทย์เอา
นี่
ที่ที่ให้อันห้าเก้าสองไปที่มันออกห้าสอง
อื
อื
ม
มแต่ว่าได้ออกคลิปเดียวเนาะ
ได้ออกคลิปเดียวแต่ว่าบ่ได้จับคู่ให้
เออ
บ่ได้จับคู่ให้ ก็เลยว่ามันหลุดเนาะ
ก็เลยว่ามันหลุด
แต่ว่าอันที่จริงนะคันผู้ใดเล่นเป็นก็เข้า
เก้าห้าสอง
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์มาเลยคันเจ๊
มันอยู่ในสูตรเลยดึงออกมาให้เบิ่งนำซื่อๆว่าสิมักนำบ่
อืมดึงออกมาเป็นตัวรองไปเจ๊
แม่นเป็นตัวรอง
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์
แม่น
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวรองนะครับผมสรุปของเจนางก็คือ วิ่งห้า เด่นห้ารองเจ็ดเนาะ
แม่น
แล้วก็ จับคู่ก็จะมีห้าแปด เจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์เนาะเจเนาะ
แม่น
ครับเด่นเด่นที่สุดก็คือห้าแปด นะเอาเจขอเบิ้งแน่ ให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอไว้บอกไปบอกมามันก็จะลง ลงลงลืมลืมนี่นะครับผมแนวทางของเจ๊นางนะครับผมรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะครับผม วิ่งเจ็ดวิ่งห้านะครับผมเด่นไปที่ห้านะครับผมสำหรับจับคู่เด่นเด่นเม็ดเดี่ยวของเจ๊นางก็คือห้าเจ็ดแปด สองตัวก็จะเป็นห้าแปดนะครับผมอ่ะนี่คือแนวทางของเจ๊นางนะครับผมเอาขอบคุณเจ๊นางหลายๆสำหรับ
จ้า
แนวทางดีๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางของสายฝนเฮงๆนะครับผมขอบคุณเจ๊นางหลายๆครับ